ดึกแล้ว ยังไม่นอนอีก
ยัง
นอนดึกกันวันนี้
นอนดึกอยู่
อือฮึทำอะไรอ่ะ
หืม
อ๋อติดรูป
ติดรูป
ผู้ที่เป็นเจ้าภาพ
ที่จุดพลุ
อันนี้เจ้าภาพพลุเหรอ
ก็คือจุดพลุยกดวง
อ่าฮะ
จุดพลุยกดวง
จุดพลุยกดวง อันเนี้ย
อันนั้นเทียน
นี่เป็นเทียน อันนี้เป็นเทียนยกดวงเนาะ
เทียนยกดวง
เทียนยกดวง เป็นชุดเทียนยกดวงโอ้โห นี่นะ นี่นะอันนี้เป็นเทียนยกดวงอันนี้เป็นชื่อที่ผูกแปะมาแล้วเนาะ
แปะแล้ว
อันนี้เป็นแปะมาแล้ว
เนี่ยคนจะรวยเนี่ย
อ๋อคนเขาจะรวยคนนี้
คนเขาจะรวยพรุ่งนี้นี่
<laughs> อ๋อ
เนี่ยคนจะรวย
<laughs>
เอาอันใหญ่เลย
อันใหญ่เลย
ปั้งปั้งเลย
ปังเลย
คอยดูพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปเฮ
<laughs> แล้วเขาจะเฮเอง
เขาจะเฮ
ในชุดใหญ่นะ
หกใหญ่
ชุดใหญ่ชุดใหญ่เจ้าภาพชุดใหญ่
จุดเปิดดวงเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐี
อันนี้ชุดเล็ก
อันนี้ชุดเล็ก
อันนี้ อันนี้ชุดเล็กของอาเฮียชุดเล็ก กัดใจมา กัดเกกัดกรอมบัดสันกัดกัดเกหรือบัดเลยวันนี้ แล้วก็มีอัน
อันนี้ของคุณสมศักดิ์
ก็มีรูปใช่ไหมปู่
คุณสมศักดิ์ ฮะ
เห็นปริ้นรูปด้วยปริ้นรูปโอเค
ปิน
คนยกดวงเยอะเนาะ
จ้านี่
ไหนดูสิ
ยังไม่หมดยังปิ้นไม่หมดเป็นได้แค่นี้แหละวันนี้เครื่องไม่ทำงานแล้ว
ยังไม่หมด <laughs> พักผ่อนแล้ว อันนี้นะโอ้เยอะเลยนะ เยอะเลยนะ นี่โอ้โห นี่เยอะเลย โอ้โห หลายคนมากครับตอนนี้
ได้
หลายคนมาก เดี๋ยว มีกันเนี่ยอันนี้จะเป็นไว้ในกระทงเนาะ
ใช่ไว้ในกระทง
ก็ ปู่ก็จะไว้ในกระทงชุดหนึ่งแล้วก็จะมีคือในประกอบในนั้นอ่ะจะมีแบบนี้ชุดประมาณนี้ มีเทียนเทียนก็จะมีชื่อของตัวเองนะ ชื่อของแต่ละคนมีเป็นชุดนะ
ใช่ หนึ่งชุดก็จะมีเทียน
มีเทียนด้วย
มีกระทงแล้วก็รูป
มีกระทงแล้วมีรูป
นี่คือหนึ่งเซต
หนึ่งชุด อันนี้ชุดเซตยกดวง
เซตยกดวง
เซตยกดวง
จุดพลุต่างหาก
จุดพลุเซตจุดพลุต่างหาก
จุดพลุต่างหากก็คือว่า
จุดพลุนี่คือใครที่จองเป็นเจ้าภาพพลุ
ใครที่จองเป็นจุดพลุยกดวงเปิดดวงตัวเอง จุดเองไม่ได้มานี่เพราะว่า ปู่จุดให้แล้วก็สวดอันนี้ต้องเอาเข้าสวดทำพิธีก่อนนะ
เดี๋ยวปู่จุดให้ เอาสวดทำพิธีด้วย
เนี่ยข้างบนนี้
เจ้าภาพ อันนี้ก็นี่นะ
ทำอะไรจะได้ขึ้น
อันนี้ชุดใหญ่
ทำอะไรจะได้ขึ้นเหมือนพลุ
อ่าฮะ ชุดเล็กยังไงชุดใหญ่ยังไง ชุดเล็กยังไงชุดใหญ่ยังไง
เนี่ย500
อ๋อชุดเล็ก500
9 นัด
9 นัด
เจริญก้าวหน้า
เจริญก้าวหน้า
เนี่ย1 นัด
อันนี้หนึ่งนัด
เป็นหนึ่งเดียวรางวัลที่หนึ่ง
ดอกใหญ่
<laughs> ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ <laughs> โอ้นะคุณแม่แม่ก็พากันทำงานอยู่เลยนะ
เนี่ยเขาก็จองมานะ
ฮะ
ทางจอง
เออ
แต่ยังไม่ได้ปริ้นรูปออกมาเดี๋ยวก็ปริ้นเพราะว่าลูกศิษย์มาจากขอนแก่นก็จองแล้วก็
อ่า อ่า อ๋อก็จองกัน
ลูกศิษย์ที่มาทำใบสีนี่ก็จอง
ก็ตอนนี้พักก่อนขอพักก่อนเหนื่อยแล้ว
พักก่อนขอพักก่อนแต่ว่าตัวอย่างก็จะเป็นอย่างนี้
ดึก ดึกแล้ว
เป็นอย่างนี้
ดึกแล้วทำงานกันจนดึกแล้วเก็บของเก็บอะไรกันก่อน
แล้วเราก็จะเอาขึ้นสวด
อืม
ยก สวดเปิดด้วย
เอ อ่า เอา ก็ปีใหม่แล้วนะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนนะ เจริญรุ่งเรืองเนาะปู่เนาะ
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
ร่ำรวย
หมดหนี้
ถูกเลขพรุ่งนี้ ถูกเลข
หมดหนี้มีเงิน หมดหนี้มีเงิน
เมื่อต้นหัวค่ำนะ บอกลาวเข้าไปนะ509มันออก059
<laughs>
โอ้โหนะเข้า3ตัวนะเมื่อตอนเย็น
ไม่เป็นไร
มานี่นะใครได้ก็ถือว่าบุญไป
ใครได้ก็ถือว่าดีโชคดีโชคดีก่อนปีใหม่
<laughs> อ่า อ่า
ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็โชคดีอีก
อืม
ตอนนี้กำลังปริ้นรูปติดรูปติดเทียน
อันนี้จะเป็นชุดแบบนี้
คุณชนัน
อันนี้คุณชนัน
ก็อยู่ในนี้หมดแหละแต่ว่าจะอ่านทุกคนก็เดี๋ยวรอดูไลฟ์สดตอนทำพิธีแล้วกัน
อ่า อ่า อันนี้ก็เยอะนะแต่คนที่นี่เราก็แจ้งไปในกลุ่มบ้างแล้วนะครับว่าใครก็เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดอันนี้เซตชุดเซตนี้นะครับอันนี้เทียนยังติดไม่หมดนะใกล้จะหมดแล้วนะใครที่ยังไม่ได้จอง
จ้า จ้า ก็รีบจอง
ก็รีบจองกันเข้ามา
ถ้าไม่ได้ทำปีนี้ต้องรอปีหน้า
นี่ ขนาดขอนแก่นยังดันด้นมาเลยวันนี้
ยัง มาจุดพลุด้วย
<laughs> วันนี้มาจุดพลุเป็นเจ้าภาพพลุด้วยนะหนึ่งชุด
ไม่ได้มาซื้อมาเองนะมาเอากับปู่ด้วย
มาเอาที่นี่
ซื้อเองก็ได้นะแต่ไม่ซื้อ
<laughs> ว่าจุดที่นี่ก็บอกว่าจุดนี่ดัง งานนั่นแต่ รอบปีไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย นะ อ้วนไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่ทำพิธีไปนะ <laughs> งานเยอะ
งานเยอะเลยงานเยอะเลย
งานเยอะล้นนะ ไงก็โยนงานมาให้ปู่ทำบ้างเด้อ <laughs> ปู่เหนื่อยยังไม่พอ <laughs> รับยังรับได้
เหนื่อย เพราะว่าทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองลงมือด้วยตัวเอง
ไม่ บอกว่าพรุ่งนี้
คิดด้วยทำด้วย
บอกว่าพรุ่งนี้รวยเนี่ยรวยเลขอะไร รวยนะพรุ่งนี้ให้เขารวยเนี่ยรวยเลขอะไร
91
ฮะ
91
เนี่ย 91
ฟันธง
ฟันธง
จะบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเขาเอาสำนัก
อ่า
เอาแค่
เลขเก่า
999,999พอ
เออ เออ โมอีกแล้วโมอีกแล้ว <laughs> ระวังนะโมแบบนี้เดี๋ยวเจอ10จะอายุไม่ถึง18นะ <laughs> โอ้ ฮะ ก็ติดตาม
แต่เลขเก่าก็อย่าทิ้งเลขเก่าก็ซื้อไว้บ้าง
เลขเก่าเลข เก่าของปู่มี
906กับ 36
906กับ 36นะแล้วก็เลขของอาจารย์ เฉลิมชัย
ใช่68
68นะครับแล้วก็
เลขฝัน
เลขฝัน
ว่า
ว่าคุณยาย
คุณยายไง คุณยายฝันเห็นคุณยาย
อ่า
ฝันเห็นคุณยายที่ไรจะออกเลขเก่า
เลขเก่า
ไม่ออกเลขที่ออกก็ออกเลขที่เอาให้งวดก่อนเนี่ยเรายังสงสัยอยู่ว่า
อ่า
เลขงวดก่อนกับเลขที่ให้เรา ที่เราให้ก่อนเนี่ยจะเอาตัวไหนเพราะว่าแต่ว่าให้สลับนะทีนี้มันไปเข้ากับ
อืม อืม
ฝันเห็นช้าง
เออฮะ
มัน 77ไงงวดที่แล้วมันออก757
เออฮะ อ่า
มันอาจจะมา77อย่างเงี้ย
อาจจะมา 77ก็เลยชอบ277
ใช่ ชอบ277เพราะว่าคนขี่หลังช้าง 2คน
อ่า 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 ก็เลยว่าเออน่าจะเป็น277นะเลข3ตัวก็มี277ใครจดทันก็จดนะ
ใช่
นะครับ
เพราะว่าให้ตามความฝัน
906นะครับแล้วก็ 36นะแล้วก็68
36 68
68แล้วก็
แล้วก็791
791
แต่ว่า117เนี่ยมันตรงกับเลขวันเกิดปู่ด้วย
อ่า อ่า
วันที่ 17
แล้วก็ 277
277อยู่แค่นั้น
277ประมาณนี้นะ
ไม่ต้องเดี๋ยวบอกว่าให้เยอะอีก
ไปตัดกันเอา
ไปตัดกันเอาเอง
ไปตัดเอาตัดเป็นก็ได้ตัดไม่เป็นก็ไม่ได้ แล้วแต่จะเข้าหรือไม่เข้ามาลุ้นกัน
จะเข้าหรือไม่เข้ามาลุ้นกัน
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้แล้วก็เราก็มาพอ วันที่30ปุ๊บเราได้เลขปั๊บเราก็จุด
วันที่
ลุฉลองวันที่
ก็ พรุ่งนี้รับทรัพย์
รับทรัพย์
วันที่ 31ก็ฉลอง
ใครที่ยังไม่นี่ดวงก็สามารถที่จะรอลุ้นก่อนก็ได้
รอลุ้นก่อนก็ได้แล้วค่อยทำ
ค่อยทำถ้าได้โชคก็ทำถ้าไม่ได้โชคก็ทำ
ได้โชคก็ทำใช่
ได้โชคก็ทำไม่ได้โชคก็ทำ เพราะว่าต้องทำเพราะว่าชีวิตจะได้ดีหนุนดีๆอ่า
หนุนชะตาตัวเองหนุนดวงตัวเอง
อ่า
ยกบารมีตัวเองยกดวงตัวเองยกโชคยกลาภยกเงินยกทองยกให้มันดีขึ้นยกให้มันสูงขึ้นจุดพลุให้มันโด่งดังไปเลย
เอานะครับใครยังไม่ได้จองรีบจองนะครับรีบจองเนาะนะครับอันนี้เป็นพลุชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่
ชุดใหญ่
อันนี้ก็เป็นประทัดนะครับไม่ใช่ประทัด ปีนี้ไม่ได้จุดประทัดนะจุดพลุอย่างเดียว
ปีนี้ไม่ได้จุดประทัดจุดพลุอย่างเดียว
นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของแต่ละคนนะครับรายชื่อของแต่ละคนนะครับนี่นะครับ
เอาพลุอย่างเดียว
เยอะมากนะครับเยอะมากนะเยอะมากนะเยอะเยอะเยอะมากเลยครับจะเปิดให้ดูกันทุกคนก็ไม่ได้เนาะ แล้วใครที่ยังนี่ก็ยังมีอยู่นะเทียนยังมีอยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
สามารถจองกันมาได้เรื่อยนะแล้วก็มีจากต่างประเทศสิงคโปร์มาเลเซีย
เดี๋ยวเขาจะมา
หลายๆคนนะใครจะทำก็จัดไปนะ
ใช่ ใครจะทำก็รีบจองปิดวันที่31นี้นะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อน
โอเค
จะขอไปพักผ่อนก่อน แยกย้ายกันพักผ่อนนะปูเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้สู้งานกันต่อครับเตรียมงานกันต่อครับ
รวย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  ร่ำรวย